เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำประเทศไทยเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เชื่อมความสัมพันธ์อันดีทั้งสองประเทศครับ นายรมัดบุริมันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำประเทศไทยเข้าคารวะนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ณห้องประชุมแพรวาชั้นสองศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมให้การต้อนรับและรายงานข้อมูลทั่วไปของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับทั้งข้อมูลด้านเศรษฐกิจการเกษตรสินค้าโอท็อปและสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ครับ
เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำประเทศไทยก็ได้กล่าวนะคะว่าการเข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศอินโดนีเซียกับจังหวัดกาฬสินธุ์ในประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าการท่องเที่ยวซึ่งนักธุรกิจประเทศอินโดนีเซียมีความสนใจสินค้าประเภทข้าวสารและน้ำตาลทรายจากประเทศไทยค่ะการเข้าคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในครั้งนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีในการค้าขายระหว่างสองประเทศและในโอกาสนี้ค่ะนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้มอบของที่ระลึกก็คือโปงลางค่ะซึ่งเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ให้กับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำประเทศไทยพร้อมกันนี้นะคะท่านเอกอัครราชทูตนะคะก็ได้มอบผ้าบาติกค่ะให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วยค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ
อืม
ของประเทศอินโดนีเซียแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์